ทำไมลุงใส่แว่นตาอย่างนี้ ได้ไหม
กลับบ้าน
เหรอ
กลับบ้าน
เหรอกลับบ้าน นี่ไงนี่เปาเป้นี่ไงเปาเป้ เห็นเปาเป้ยัง เห็นเปาเป้ยัง
เย้
สวัสดีครับตามติดชีวิตเราในวันนี้นะครับโอ้โหแว่นตาหนาเตอะเลยวันนี้เออ ข้างหลังก็จะเป็น ตาบวมคุณผู้ชมตาบวม ใช่ไหม เออ เออวันพุธวันหยุดนะอยู่กับเขานี่แหละนี่ นี่ยิ้ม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 ครับใส่แว่นนะอ๋อใส่แว่นด้วยอ๋อ
ใส่แว่นดู
ใส่แว่นลุงใส่แว่นลุงอ่าลุงใส่แว่นแล้วนี่ เออ อยู่กับเขา นี่อยู่กับเขาอยู่งี้แหละครับผม ให้ใส่แว่นอีกเอออ่าโอเคใส่แว่นก็ดูดีนะเนี่ย ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ไม่ได้ไม่ได้แบบตามติดชีวิตเราบรรยากาศอย่างนี้มานานแล้วคุณผู้ชมนะครับก็วันนี้ก็มาตามติดชีวิตเราว่าวันนี้วันพุธอ่าวันพุธที่เท่าไหร่วันนี้ นะคุณปอเป้ยี่สิบห้านะวันพุธที่ยี่สิบห้าก็ตามติดชีวิตเราก็จะอยู่ที่บ้านนะครับอยู่ที่บ้านบรรยากาศข้างนอกก็โอ้โหครึ้มฟ้าครึ้มฝนกันอยู่วันนี้ ก็เลยมาตามติดอย่างนี้แหละนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวดูบรรยากาศนะอะไรก็ไม่รู้รกไปหมดเลย ก็สะอาดสะอ้านดีอยู่นะแต่ว่าพอเวลานี่หนังสืออ่านหนังสืออ่าน อ่านหนังสือ นะก็ประมาณแบบว่าเออถ้าเขามาเมื่อไหร่ก็รกทุกทีอะไรนู่นหาอะไรเล่นอีกแล้ว นู่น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 
ลุงจ๋าใส่เลยใส่เลย
อะไรนะ
ใส่เลยหน่อย
ใส่อะไรนะ
ใส่เลย
ใส่อะไรลูก
ใส่เลย
คืออะไรล่ะ บอกใกล้ๆลูกซิคืออะไรโอ้ลูกก็สับสนหมดแล้วตอนนี้นะ อ่ะต่อต่อ ต่อต่อคุณผู้ชมโอ้ เขาก็จะกวนลุงอยู่
อ๋อไหนไหน
ไหนไหนไหนเอ้ยเอ้ย โอ้ยใส่เสื้อสีเหมือนกันด้วยวันนี้เออใส่เสื้อสีเหมือนกันไหม อ้า รักกันรักกัน เอาละเอาละหลานสาวสุดที่รักครับผมโอเคอ่ะจะเจอกัน มีอะไรอีกไหม ไม่มีใช่ไหม ไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหม อ่าอาจะเจอก็จะดูเขาก็จะดูของเขาไปเราก็จะอ่านหนังสือของเราไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันในช่วงต่อไปของตามติดชีวิตเราในช่วงนี้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบายกันแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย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 